สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ที่ แปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอ่อ ผมห่างหายจากการอัปเดตไปนานนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต สวนผักที่ลุงตั้งใจทำไว้ตอนเกษียณนะครับ มาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก เอ่อ สิบโมงสี่สิบห้านะครับ ราวๆเนี่ยเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรไปบ้าง <coughs> เนี่ยฮะ ช่วงนี้ ก็อากาศจะร้อนๆแรงๆหน่อยนะครับ <coughs> อันนี้เรายังทำไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ค่อยเสร็จดีนะครับผม ตอนนี้เราก็มีเพิ่มโต๊ะปลูกผักนะครับ ผักสลัดนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งโต๊ะนะครับ ก็เป็นสองโต๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็มีเรือลำน้อยๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เพิ่งเอามาส่งนะครับ ยังไม่ได้เข็นลงน้ำนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้บางวันฝนตกนะครับ อ่า อันนี้เก๊กฮวยที่เคยปลูกออกดอกไปแล้ว ลุงไม่ได้ถ่าย เก็บไว้ให้ดูนะครับผม มันเก็บดอกไปหมดแล้วครับ อันนี้มันอยู่ในช่วงของเลย เลย เลยดอกมันมาแล้วนะครับผม ต้องลองวัดหน้าเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในสวนนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้านะครับ จะมาบอกว่าลุงปลูกอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่เต็นท์โรงเรือนนะครับ ที่สั่งมาว่าจะปลูกผักนะครับผม ตอนนี้ก็มีลงผลไม้ไว้ สามสี่ อย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกให้รู้นะครับว่าเป็นผลไม้อะไรบ้างนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ก็ตอนนี้ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้ชมมะนาดนะครับ หอมมากครับ ครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาอัปเดตคลิปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ